สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ เขาคงหวงไปเลย ชิกกี้ อันนี้ตัวพ่อค่ะ นี่ตัวพ่อ ตัวพ่อหยุดเลย เนี่ยตัวพ่อเป็ดปักกิ่ง ตัวแม่คือเป็ดเทศค่ะพี่น้อง ต้องขังไว้ อันนี้บุ๋มเข้ามาบุ๋มก็เลยเปิดประตู พยายามจะเข้ามากัดตัวแม่ตลอดเลยค่ะ นี่ นี่ตัวพ่อนี่ขี้ดื้อมาก ขี้ดื้อแล้วก็โหด ซ้ายโหด หยุดเลย ที่บุ๋มจะมามื้อนี้เนาะค่ะพี่น้อง เราก็จะมาเบิ่งสมาชิกใหม่เนาะเขาหวงลูก โอ้แม่ขอเบิ่งไข่แน่ ขอเบิ่งไข่แน่ แม่มาเบิ่งหลาน หลานน้อยคอกที่สองค่ะพี่น้อง ตัวที่สองค่ะ อันนี้ตัวที่สองก็เป็นไข่แรกของเขาค่ะ คอกแรก อันนี้แม่แรกคือกัน แต่ว่าเป็นคอกที่สอง คอกนี้สิได้อยู่ประมาณแปดหน่วยค่ะ แปดหน่วย ลูกเริ่มจะออกมาแล้ว บุ๋มได้ยินเสียง บุ๋มก็มาเฝ้าทุกมื้ออยู่ค่ะ นี่เริ่มจะเจาะเปลือกไข่ออกมาแล้ว นี่เด้พี่น้อง เนี่ยค่ะ เริ่มเจาะ เจาะเปลือกไข่ออกมาแล้ว มื้ออื่นน่าจะได้เห็นกันค่ะ เบิ่งหน่วยใหม่ เบิ่งหน่วยใหม่ เบิ่งหน่วยใหม่ก่อน แม่เบิ่งแหน่แป๊บนึง ขอเบิ่งแหน่ กำลังลาว ไข่กำลังลาวค่ะ นี่ นี่เห็นบ่ นี่เห็นบ่ค่ะ นี่นี่กำลังลาว แล้วก็จะมีอีกคอกหนึ่งด้วยค่ะพี่น้อง ไข่เริ่มไข่แล้วค่ะ แม่ แม่แรกที่เขาให้ลูกไป ลูกเพิ่งจะได้สามสัปดาห์ว่างไข่อีกแล้วค่ะ เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่ง นี่ต้องขังไว้ เนี่ยค่ะ แม่ของคอกแรกอะค่ะ ที่ลูก ที่ลูกน้อยได้สิบเอ็ดโตนะคะ เดี๋ยวนี้ลูกใหญ่แล้ว ได้สามสัปดาห์แล้วจะเข้าเดือนหนึ่งละค่ะ แม่เริ่มวางไข่อีกแล้วนี่เห็นบ่ ได้สิบหน่วยพุ่นค่ะพี่น้อง จักไปเริ่มตั้งท้องตั้งแต่ยามใด เขาเริ่มวางไข่แรกตั้งแต่ลูกได้สอง อายุสองสัปดาห์ค่ะ ลูกของเขาอะ ลูกน้อยอะ แต่ว่าลูกน้อยบุ๋มก็ขังแยก บุ๋มเอาออกไปอนุบาลเองค่ะ บ่ได้ค่ะนี่ ชิกกี้ตัวพ่อเนี่ย เขาจะมักเอามากลิ้ง เขามากลิ้งไข่ บุ๋มก็ต้องเอา เอาฟางกบไว้ เอาขนเป็ดกบกบไว้ค่ะ ได้ ได้จักฟองแล้ว สอง สี่ หก แปด สิบ ได้สิบฟองแล้วเด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าจะได้จักฟอง นี่แม่แรก อันนี้ท้องที่สองเขาค่ะ นี่แม่ตัวนี้ ท้องที่สอง ไข่ดีขนาดเลยนี่ตัวนี้ค่ะ เป็ดเทศนี่ เป็ดลูกครึ่ง เป็ดเทศกับเป็ดปักกิ่ง เบิดคอกก็มีเป็ดปักกิ่งนี่ล่ะ ให้ เป็นตัวผู้ให้ไข่ดีคักแม่เขานี่ค่ะ เบิ่งว่าเขาจะหยุดไข่ได้จักหน่วย เขากำลังเริ่มกินค่ะ กินหลาย เขากำลังจะสะสมอาหารเนาะ เริ่มกินหลาย เป็ดที่กำลังจะฟักไข่อ่ะ เขาจะกินหลาย หลังจากที่เขากินหลายๆแล้วเขาก็สิมาฟักไข่ค่ะ เขาก็สิบ่ค่อยออกไปกินอาหาร เนี่ยบุ๋มก็ขังไว้ ขังไว้ค่ะ บ่ให้เขาเข้ามาหากัน เดี๋ยวแม่มาใหม่เด้อ มื้ออื่นเด้อ เดี๋ยวแม่จะมาเบิ่งหลาน โอเคเนาะ โอเค บ่รบกวนแล้ว บ่รบกวนแล้ว โอ้ แม่บ่รบกวน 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 ขอโทษ ขอโทษหลายๆ มาเบิ่งหลานซื่อๆ ผมก็เอาอาหารมาให้กินทุกเช้าค่ะพี่น้อง เนี่ย เอาอาหารเม็ดมาให้กับน้ำ เอามาวางไว้ใกล้ๆค่ะ เพราะว่าเขาบ่ออกไปกินอาหารค่ะ เขาก็สิฟักไข่อยู่แบบนี้ล่ะ มันเป็นห่วงเนาะ อันนี้ไข่ได้ประมาณสิบสองฟองมั้งค่ะ แล้วอีหยังกินไปบ่รู้ฟองหนึ่ง แล้วก็สิเสียไปฟองหนึ่ง เป็นเหลืออยู่นี่แปดฟองค่ะ เหลืออยู่นี่แปดฟอง เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามื้ออื่นจะคลอดออกมาบ่ เดี๋ยวบุ๋มอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ มานี่เลยขี้ดื้อ ขี้ดื้อแต่น้อยเลยเนี่ยค่ะ ตัวนี้นี่ที่บุ๋มเอามาเลี้ยงก่อนหมู่นี่ ตัวน้อยๆเอาไปนอนนำ ใหญ่ขึ้นมาขี้ดื้อ ขี้ดื้อมานี่ เร็วๆ อ้วน อ้วนมาหาแม่ หาแม่ มานี่เร็ว มานี่ คุณพ่อลูกดก มานี่ มาลูกมา มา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  มานี่เห็นบ่ เนี่ยเขาจะมักม่านเคลียร์เคลียร์กลิ่งกิ่งไข่เล่น เวลา ทุกเช้าค่ะ ทุกเช้า เพราะว่าแมวเขาจะบ่กบไว้เนาะ ทุกเช้าเลยค่ะ ผมจะมาเอา เอาฟางปิดไว้แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวต้องขังแยกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะได้เอาตัวผู้ไปขังแยกแล้ว ให้แม่ตัวนั้นมา มาฟักไข่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งว่าเขาจะหยุดไข่ได้เหลือได้จักหน่วย นี่ อันนี้ก็ท้องที่สองเขาแล้วค่ะ ก็จะกบไว้นี่ เดี๋ยวแม่เขาก็มายามแลงก็สิมากบเอา เดี๋ยวผมพาจะไปเบิ่งเป็ดลูกครึ่งตัวน้อยที่ผมขังแยกอยู่ทางด้านพู้นค่ะ ตัวอีกคอกหนึ่ง ตัวนี้ก็ใหญ่แล้ว จะครบเดือนหนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันค่ะ นี่ค่ะบัดนี้ ขี้ดื้อน้อย <laughs> ขี้ดื้อน้อย เป็ดลูกครึ่ง จักสิเป็นลายหยังเขาก็เริ่มกำลังสิสลัดขนเก่าออกค่ะ กำลังสิให้ขนใหม่มา ยังบ่เบิ่งเพศเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งเพศเป็ดตัวผู้ตัวเมียเนาะ ยังบ่มีเวลาเลย แต่ผมว่าตัวน้อยๆนั่นอาจจะเป็นตัวเมียนี่ ตัวใหญ่ๆนี่จะเป็นตัวผู้เนี่ยค่ะนี่ อืม กินเก่งขนาดให้อิหยังลงไปก็บ่เหลือ ให้มาอยู่คอกนี่ค่ะ บ้านหมา ได้ประโยชน์คัก ยามมื้อแลงเขาก็เข้าไปนอนข้างในพู้นค่ะพี่น้อง คอกอนุบาลได้เขาใหญ่ขึ้นอีกจักหน่อยก็สิไปรวมกับตัวใหญ่ ก็จะเอาตัวพ่อมาขังเดี่ยวค่ะบัดนี้ เพราะว่าตัวพ่อนี่สิค่อนข้างที่จะโหด จิกไปมั่วเลย จิกตัวแม่ จิกตัวน้อย จิกเบิด จิกลูก จิกฮอดคนพู้นน่ะค่ะ เอ้า เอ้า เล่นน้ำ ให้เขากินน้ำก่อน เอาผักให้ก็กินเก่งเก่ง เอาอาหารให้ก็ อู้ กินเก่งคักพี่น้อง ไหน ไหน ไหนผู้ใดจะออกไปเล่น ผู้ใดจะออกไปเล่นวะ ฮะ เขาจะออกไปเล่น ออกไปบ่ได้ช่วงนี้บักพริกแม่หลาย แหบว่าซั่นพี่น้องค่ะ ไล่ต้อนกันอยู่ว่าซั่น บัดนี้สิออกมาอีกแปดตัวแฮ่งสิคักบัดนี้ แต่ว่าแปดตัวนั้นบุ๋มก็จะแยกไปอนุบาลอีกค่ะ แยกไปอนุบาลอีก ให้เขาใหญ่ก่อนเบิ่งแหน่ เริ่มกิน ใหญ่ไวไวกินก็เก่ง กินน้ำต้องคอยเติมให้เขาตลอด ฟางก็คอยเปลี่ยน เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนเนาะ ช่วงหน้าร้อนแมงวันก็จะหลาย แมงวันก็จะหลายแหน่ก็เปลี่ยนฟางให้เขาอาทิตย์ละเทื่อ เพิ่งจะย้ายเขามาได้จักมื้อเองค่ะ บ่ถึงสัปดาห์ เพิ่งจะย้ายมาใส่คอกนี้ได้ประมาณสามสี่มื้อค่ะ สามสี่มื้อ แต่เขาก็อยู่ได้ค่ะพี่น้อง เขาอยู่ได้ มื้อแรกเขาก็เข้าไปนอนในพู้น เขารู้จักค่ะ เอาฟางเข้าไปใส่ข้างในให้ เขาก็รู้จักเข้าไปนอนข้างในพู้น ยามมื้อแลง ก็จะฟักออกมาแล้ว หลานน้อยก็จะฟักออกมาอีกแล้ว ใหญ่ไวไวเด้อ ใหญ่ไวเด้อ ออกไข่ให้แม่ได้กินเด้อ ให้แม่ได้กินได้ขายเด้อบัดนี้เด้อ แม่จะเฮ็ดธุรกิจขายไข่เป็ดแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ มุมไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มาอัปเดตให้เบิ่งค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์ ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกการติดตามค่ะ พากันดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ